จังวะ หงุดหงิด มันอยู่หน้าไงวะ80เท่าไหร่
80
กินแซลมอนให้เซ็กซี่
เป๊ะเลยเหรอ
เออเลยเหรอ
ไม่ก็มันหาไม่เจอไง
80แล้วไม่เห็นเหรออันนี้มันคนละสไลด์เราสองสไลด์มาเชื่อมกัน
เซ็กซี่ไหมคะ ไม่ค่ะแต่เราแบบนัวแหง อ่ะ นี่ต้องร้องเพลง
แต่เราไม่ได้เอาตัวอย่างอันนี้ไงเราคือเราจบอะไรนี่แหละเราก็ข้ามมาอันสุดท้ายอ่ะ เข้าใจบอดี้
กล้องทางไหนวะ
เออทางนี้ ไม่เจอแล้วนี่ไง เอาแบบนิยามความหมายเอออย่าส้นแห้งเลยเด้อค่ะ
โอ้
นั่น
ย คือจะมันใช่บอก
เออทำไมมานั่งใกล้เราจังวะ
เออไปนั่งใหม่ดิ
แล้วก็มาถ่ายอย่างนั่งหน้า
วอล์กวิ่งไปถ่ายทางอื่นลูก
เซเลบเซเลบหก
มานั่งอะไรตรงนี้ ทำงานค่ะเซเลบ
No
ยังไม่ถึงเวลา
ใช่
I know ไอขี้เกียจอยู่
อืม
โอ้เซ็กซี่เลย